ดีเจน้ำกันกุลนัทปัญญากิตินัน
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยที่ Good Time 88.5 FM นะคะ วันนี้อยากจะให้สดชื่นกันซะหน่อยก็เลยทักทายแบบแปลกๆนะคุณผู้ฟังนะ บรรยากาศแบบนี้วันนี้อยากฟังเพลงอะไรช่วงบ่ายๆดีเจน้ำจัดให้เต็มที่เลยละค่ะ เดี๋ยวเริ่มเอาใจคนที่ไม่มีแฟนละกันนะคะ ค่อนข้างที่จะลำบากกันเลยทีเดียวนะคะ คนที่ไม่มีแฟนไม่มีใครคอยอยู่ข้างๆ ในช่วงของการจะต้องอยู่บ้านจะต้องกักตัวจะต้องออกไปไหนไม่ได้ ก็เลยขอเอาใจสักหน่อยนะคะ เริ่มต้นด้วยอยู่คนเดียวจากพี่แว่นใหญ่นะคะ แอบเหงาจากพี่ชายของน้ำเองนะคะ จากเสนาหอยนั่นเอง แล้วก็พี่เบิร์ดธงชัยกับคนไม่มีแฟนด้วย จัดเต็มขนาดนี้นะคุณผู้ฟังนะ เอาให้ไม่เบื่อกันไปเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับใครก็ตามที่ยังโสดอยู่ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะคะ ขอให้มีคนที่ใช่มาเจอกันกับเราไวๆละกันนะคุณผู้ฟังนะ ท้ายชั่วโมงของเรามีกันเช่นเคยค่ะกับ Good Time Music Request Special เราพบกันให้ดีกับของรางวัลสุดน่ารักน่ารักนะจ๊ะ